สบายดีตอนเช้าครับ มื้อนี้พามากินโจ๊กอยู่จังหวัดนครพนมครับ โจ๊กที่แซ่บที่สุดในจังหวัดนครพนมครับ ชื่อร้านว่าร้านเรือนรับรองครับ หน้าตาครับ อันนี้ผมสั่งเป็นโจ๊กรวมครับ ทุกอย่างครับ หน้าตาสวยนะครับ บรรยากาศร้านครับ บรรยากาศร้านตกแต่งได้สวยงามมากครับ ประดับประดาด้วยรูปภาพบุคคลสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ภาพนี่เลยครับ ภาพพระธาตุประจำวันเกิดนะครับ ก็บรรยากาศของผู้คนมานั่งรับประทานอาหารเวลาเช้าๆ นะครับ กับบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ หน้าลานพนมนาคา หรือว่าตรงบริเวณใกล้ๆ กับลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กับกาแฟบุฟเฟ่ต์นะครับ แล้วก็น้ำก็บุฟเฟ่ต์นะครับ สบายๆ นะครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ รับออกซิเจนจากทางฟากฝั่งลาวนะครับ นี่นะครับ นี่เลยครับ อากาศดีๆ ตอนนี้ผมก็รอไข่กระทะอยู่นะครับ เนี่ยเราได้กินโจ๊กแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆ ดีๆ ที่นครพนมนะฮะ